จ้องมองดูกระเป๋าใบนั้นอย่างน่าสนใจ ทั้งคู่ได้เชื่อว่า
เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าของเรา อย่าลืมนะคะ เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และเพื่อให้ได้ฟังคลิปก่อนใคร ต้องกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น เกิดอยู่ที่ฝั่งยุโรป หลังจากสงครามได้จบลง สิ่งที่จะตามมาก็คือความย่อยยับ บ้านเรือน หรือแม้แต่ผู้คนล้มตาย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สภาพเศรษฐกิจ ซึ่งในตอนนั้นสภาพเศรษฐกิจของยุโรปเริ่มถดถอยอย่างรุนแรง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือ นอกจากจะทำให้ผู้คนจะต้องมาเสียชีวิตแล้ว คนที่เหลืออยู่ก็ต้องมาดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อหาเลี้ยงชีพ และหลายๆคนก็ไม่สามารถเลือกวิธีได้ ขอเพียงแต่ตนนั้นสามารถเอาตัวรอดได้เท่านั้นก็พอ ดังเช่น เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้ค่ะ ในปี 1919 หลังสงครามโลกได้จบลงเพียงแค่ปีเดียว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ผู้เป็นพ่อเขาชื่อว่าลาซิโอ และผู้เป็นแม่ชื่อว่าซูซิคอมเบิร์ก สองสามีภรรยาเขาเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยม หรือที่พักเล็กๆสำหรับคนเดินทาง ซึ่งถ้าเราได้ยินคำว่าโรงเตี๊ยมแล้ว คงนึกแต่หนังจีนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ที่จะเล่าเป็นโรงเตี๊ยมที่อยู่ทางฝั่งยุโรป โรงเตี๊ยมสำหรับนักเดินทางที่มักจะมีบริการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอาหาร และมักตั้งอยู่ทางริมถนนที่ใช้เดินทาง โรงเตี๊ยมในยุโรปเริ่มก่อตั้งเมื่อการสร้างถนนโรมัน โรงเตี๊ยมบางโรงในยุโรปมีอายุมากกว่า 200 ปี นอกจากจะเป็นที่พักสำหรับนักเดินทางแล้ว ยังเป็นที่พบปะสังสรรค์ของผู้คนในท้องถิ่นด้วย สำหรับโรงเตี๊ยมของครอบครัวคอมเบิร์ก ตั้งอยู่ตรงหมู่บ้านของชานเมืองทิชาเคส ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆของประเทศฮังการี ประเทศฮังการีอยู่ในยุโรปตอนกลาง และไม่มีทางออกทะเล เนื่องจากในช่วงนั้นเป็นหลังสงครามโลก สภาพเศรษฐกิจของโรงเตี๊ยมของครอบครัวสองสามีภรรยาคอมเบิร์ก ก็ได้ประสบปัญหาสภาพเศรษฐกิจย่ำแย่ เช่นเดียวกับคนอื่นๆ ทั้งสองมีลูกด้วยกัน4คน ลูกชายคนโตได้หนีออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุ 13 เนื่องจากเขาได้ทะเลาะกับผู้เป็นพ่อ เรื่องของผลการเรียน ส่วนลูกชายคนรองและคนที่3 ถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามโลก และต่อมาก็ได้ทราบข่าวว่าเสียชีวิตในสนามรบ สำหรับลูกคนสุดท้องของพวกเขาเป็นผู้หญิง และต่อมาลูกสาวคนเล็กก็ได้หนีหายไปจากบ้านเช่นกัน เนื่องจากทนความลำบากยากจนต่อไปไม่ได้ ทั้งสองสามีภรรยา พวกเขาได้ทราบข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับลูกสาวของเขาก็คือ เธอได้กลายเป็นโสเภณีในนครบูดาเปสต์ และหลังจากนั้นก็หายสาบสูญไป และไม่ได้ยินข่าวของเธออีกเลย และจากการที่พวกเขาได้สูญเสียลูกๆไปทั้งหมด ทำให้ลาซิโอและซูซี่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวในใจเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองก็ยังคงมีสิ่งมีค่าชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือโรงเตี๊ยม ซึ่งเป็นทั้งบ้านของพวกเขาด้วย แต่ทว่าในช่วงหลังสงครามที่ยาวนานนั้น ทำให้เศรษฐกิจของพวกเขาหยุดชะงักลง และเนื่องจากไม่มีลูกค้ามาพักในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น ทำให้ทั้งสองต้องนำเงินที่เก็บสะสมมาหลายปี นำออกมาใช้จนหมด ทั้งคู่จึงได้หารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตที่เหลือที่แสนจะสิ้นหวังนี้ สองสามีภรรยา พวกเขาทั้งสองคนไม่อยากที่จะขายบ้านหลังนี้ ซึ่งพวกเขาก็ยังมีความหวังว่า วันหนึ่งลูกๆของพวกเขาอาจจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง แต่ทว่าพวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน และหวังว่าถ้าพวกเขามีเงินมากกว่านี้ เขาอาจจะตามหาลูกๆของพวกเขาได้บ้าง และเมื่อมีความจำเป็นบีบบังคับทั้งคู่ จึงไม่มีทางเลือกอื่นใดได้อีก นอกจากการหาเงินจากแขกที่มาพักยังโรงเตี๊ยมของพวกเขา เมื่อคิดแผนการบางอย่างได้แล้ว สองสามีภรรยาก็ไปขุดหลุมขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในป่าหลังบ้านของพวกเขา ห่างไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พวกเขาได้เตรียมปูนขาวเอาไว้เป็นจำนวนมาก จากนั้นซูซิก็ไปซื้อยาสติกนินมาจากร้านขายยา ขอขยายความของคำว่ายาสติกนินนะคะ ยาสติกนินคือยาที่สกัดจากพืชชนิดหนึ่ง โดยเป็นสารกำจัดหนู ในยุโรปใช้ป้องกันกำจัดศัตรูพืชมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 พวกเขาได้ไปซื้อยาสตริกนินมาจากร้านขายยา พวกเขาเลือกที่จะซื้อจากร้านขายยาที่อยู่ห่างออกจากตัวบ้านไปหลายไมล์ ในที่สุด แผนการที่เตรียมไว้ก็ได้เริ่มขึ้น นั่นก็คือการวางยาสังหารแขกที่มาพักที่โรงเตี๊ยม เพื่อเป็นการชิงเอาทรัพย์สินของแขกที่มาพักที่โรงเตี๊ยมมาเป็นทรัพย์สินของตนเอง ทั้งนี้เขาเริ่มปฏิบัติการเมื่อปี 1919 ถึงปี 1922 รวมระยะเวลา 2 ปี ทั้งคู่ได้ใช้ยาพิษนั้นสังหารแขกไปมากกว่า 10 คน โดยแขกทุกคนจะประสบปัญหาชะตากรรมเดียวกันหมด นั่นก็คือ หลังจากมีการเสิร์ฟอาหารมื้อค่ำเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองสามีภรรยาก็จะเตรียมไวน์ชนิดพิเศษเพื่อบริการระดับ VIP ให้กับลูกค้า เพื่อได้ดื่มปิดท้าย และไวน์พิเศษแก้วนั่นเอง ที่พวกเขาได้โรยสารสตริกนินชนิดเข้มข้นไว้รอบแก้วลงไปด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็แค่รอเวลา เมื่อลูกค้าหรือเหยื่อของพวกเขาเสียชีวิตลง พวกเขาก็จะทำการปลดทรัพย์สินของเหยื่อ และนำศพไปทิ้งในหลุม และโรยปูนขาวที่เตรียมไว้แล้ว เมื่อทำเช่นนี้หลายครั้ง ทำให้ทรัพย์สินของพวกเขาที่ได้มาก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น สามีภรรยาคอมเบิร์กจึงได้คุยกันว่าต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น ทั้งสองได้ตกลงกันไว้ว่าจะสังหารเหยื่อแค่เพียงอีกรายเดียวเท่านั้น หลังจากนี้หลุมศพที่อยู่ด้านหลังของบ้านก็จะถูกปิดตายตลอดกาล ในวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1922 ได้มีชายรูปร่างอ้วน หน้ากลม อายุประมาณ 32 ปี ได้เดินทางมาถึงโรงเตี๊ยมของครอบครัวคอมเบิร์ก พร้อมกระเป๋าถือที่ดูหนักอึ้ง ลาซิโอและซูซิจับจ้องมองดูกระเป๋าใบนั้นอย่างน่าสนใจ ทั้งคู่ได้เชื่อว่ามันต้องมีของบางอย่างที่มีค่ามากมายอยู่ในนั้นแน่นอน และเมื่อถึงเวลาอาหารเย็น ซูซิก็ได้เตรียมอาหารเย็นสำหรับบริการแขกลูกค้า VIP เช่นเดิม โดยตัวผู้เป็นสามี ลาซิโอ เป็นผู้นำมาเสิร์ฟให้กับแขก และแขกผู้มาพักก็แสดงความมีน้ำใจได้เชื้อเชิญให้สองสามีภรรยาเพื่อร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน และเขาก็ได้แนะนำตัวสั้นๆว่าเขาชื่อลักกี้ พร้อมกับบอกว่า ตัวเขาเองได้เป็นพนักงานขายมาจากตัวเมือง เขามาที่นี่เพื่อตั้งใจที่จะมาซื้อที่สักแปลง เพื่อเป็นการลงทุนจากการเก็บเงินที่สะสมไว้ สามีภรรยาคอมเบิร์กและลักกี้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานไม่ถือตัว และด้วยความอัธยาศัยดีของลักกี้ทำให้ลาซิโอและซูซิลังเลใจที่จะลงมือในคืนนั้น แต่ทว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกตระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มันจึงจำเป็นจะต้องดำเนินต่อไปให้จนจบ ในที่สุด แก้วไวน์พิเศษสำหรับลูกค้า VIP ก็ถูกนำมาเสิร์ฟให้กับแขก เพื่อได้ดื่มด่ำกับรสชาติอันเลิศล้ำ และเพื่อเป็นการปิดท้ายในค่ำคืนนั้น ซึ่งเมื่อไวน์ในแก้วได้ล่วงพ้นลำคอไป ลักกี้ชายร่างอ้วนหน้ากลม ก็ได้ล้มหงายหลังลงกับพื้น ร่างกายได้ชักกระตุกอย่างแรง ปากพยายามที่จะกล่าวอะไรบางอย่างออกมา แต่ก็ไม่มีเสียงอันใดเล็ดรอดผ่านออกมาได้เลย ริมฝีปากของเขาสั่นเทิ้ง เกร็งจนเผยอขึ้นให้เห็นเหงือกและฟันแถวบนของเขา ซึ่งเป็นผลของฤทธิ์ของยาพิษจากยาสติกนินนั่นเอง ทางด้านลาซิโอและซูซิสองสามีภรรยาก็ได้ยืนมองดูลักกี้ ตั้งแต่ดื่มไวน์เข้าไปและล้มหงายหลังลงและจนสิ้นใจ เมื่อแน่ใจแล้วว่าลักกี้ตายแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปค้นกระเป๋าและข้าวของในห้องพักของลักกี้ ทั้งสองได้คาดเดาเหตุการณ์ไว้ไม่ผิด เนื่องจากในกระเป๋าใบนั้นมีเหรียญทองจำนวนมาก พร้อมบรรจุอยู่ในกล่องที่ผนึกไว้เป็นอย่างดี แต่ทว่านอกจากเหรียญทองนั้นแล้ว ทั้งสองยังพบอะไรบางอย่างด้วย นั่นก็คือรูปถ่ายร่วมของครอบครัวครอมเบิร์กเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ลาซิโอและซูซิมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่ช็อกและปวดร้าว เมื่อพวกเขาพบว่า แขกที่มาพักที่ชื่อลักกี้ ที่พวกเขาได้พรากชีวิตไปแล้วนั้น ที่แท้จริงแล้วก็คือลูกชายคนโตของพวกเขาที่หนีออกจากบ้านไป และพวกเขาก็รอคอยวันนี้วันที่ลูกจะกลับมา พวกเขารอคอยมาเกือบ 20 ปี และวันนี้ลูกชายคนโตของพวกเขา ต้องมาพบจุดจบจากน้ำมือของพวกเขาทั้งคู่ พวกเขาทิ้งเหรียญทองทั้งหมดเอาไว้ และลงมายังชั้นล่าง ตรงที่ร่างของชายที่อ้างว่าชื่อลักกี้ได้นอนสิ้นใจอยู่ พวกเขาทั้งสองยอมรับกับเหตุการณ์นั้นไม่ได้ เพราะต่างก็รอคอยให้ลูกกลับมา จากนั้นในที่สุด สามีภรรยาคอมเบิร์กก็ได้ตกลงเขียนจดหมายเพื่อสารภาพความผิด ก่อนที่ทั้งสองคนจะดื่มไวน์ผสมยาสติกนินเข้าไป ผ่านไปหลายวันกว่าชาวบ้านจะมาพบศพของทั้ง3คน และได้ทราบเรื่องทั้งหมดจากจดหมายสารภาพผิดของผู้เป็นพ่อ จากนั้นเป็นต้นมา โรงเตี๊ยมแห่งนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง อย่างไรก็ตาม มีคนเคยเล่าว่าได้เข้าไปสำรวจโรงเตี๊ยมคอมเบิร์กเพื่อหมายจะซื้อไว้ทำธุรกิจอื่นๆ โดยที่มีบางคนได้นอนค้างที่นั่นด้วย แต่ทว่าพวกเขาก็พบเรื่องราวอันสยองขวัญในโรงเตี๊ยมแห่งนั้น โดยในกลางดึกของคืนหนึ่ง จะมีเสียงดังมาจากชั้นล่าง คล้ายกับมีคนจำนวนมากมาย ร่วมกันนั่งดื่มกินกันอยู่ และเมื่อผู้ที่นอนค้างลงมาดู ก็จะเห็นร่างลึกลับหลายร่าง นั่งล้อมวงอยู่ที่โต๊ะอาหาร มีขวดไวน์และแก้วไวน์เรียงรายอยู่ทั้งหมด ทั้งหมดได้หันหน้ามาแสยะยิ้ม ริมฝีปากเผยอม้วนขึ้นด้านบน ให้เห็นเหงือกและฟันที่ชุ่มไปด้วยเลือด ยังคงมีการกล่าวถึงว่าเรื่องสยองขวัญของโรงเตี๊ยมผีสิงนั้น ยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2ได้เกิดขึ้น และจบลง ตอนนั้นภายในตัวบ้านก็เริ่มทรุดโทรมและไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ จนกระทั่งเมื่อเดือนกันยายนปี 1980 ก็มีมือลึกลับไปเผาบ้านหลังนั้นจนมอดไหม้ แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะสืบหาตัวผู้วางเพลิง ในที่สุดเหตุการณ์อันน่าสยองขวัญโรงเตี๊ยมคอมเบิร์กก็ได้สิ้นสุดลง ผู้คนในหมู่บ้านที่ชาเคอร์ก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำของผู้คน คงเหลือไว้แต่เพียงเรื่องเล่าจากรุ่นใหญ่เล่าสู่ลูกๆหลานๆฟังเท่านั้น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าโรงเตี๊ยมผีสิง เป็นยังไงคะสนุกกันบ้างไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ